ตอนติดปุ่ม add อะค่ะก็คือคุณหมอมือเบามากนะคะ แล้วก็ปุ่มอะค่ะเราก็แค่รู้สึกว่าเหมือนมีปุ่มในช่องปากเฉยๆค่ะแต่ไม่เจ็บรวดเร็วนะคะ สะดวกแล้วก็คือได้ผลออกมาที่น่าพึงพอใจมากบอกเลยว่าต้องรีบมาค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ เป็นเคสรีวิวของ Clearisma ค่ะ ก็วันนี้นะคะเข้ามาติดปุ่ม add นะคะ แล้วก็มาฟังเจ้าหน้าที่นะคะ แนะนำใช้แอปพลิเคชันค่ะ ของเรานะคะที่คุณหมอประเมินมาให้นะคะ จะอยู่ที่เวลา 8 เดือนค่ะ ก็ที่เราอยากมาจัดฟันใสของ Clearisma นะคะ ที่เรามีปัญหาก็คือฟันบนห่าง ก็เลยอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ เลยเราเลือกจัดฟันใสอะค่ะ แล้วก็ลองดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองเห็นของ Clearisma อย่างเงี้ยค่ะ น่าสนใจสะดวกไม่ต้องมาพบคุณหมอหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ เราก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ ตอนติดปุ่ม add อะค่ะก็คือคุณหมอมือเบามากนะคะ แล้วก็ปุ่มอะค่ะเราก็แค่รู้สึกว่าเหมือนมีปุ่มในช่องปากเฉยๆค่ะ แต่ไม่เจ็บ คือถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่สนใจที่อยากจะจัดฟันใสนะคะ ก็คือรวดเร็วนะคะ สะดวกแล้วก็คือได้ผลออกมาที่น่าพึงพอใจมากก็แนะนำเลยค่ะมาที่ Clearisma นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ต้องรีบมาเลยนะคะ เพราะตอนนี้มีเคสรีวิวนะคะ เป็นโปรโมชั่นเคสรีวิวอย่างเรานะคะ จากราคาปกติ 47,000 บาทนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 39,900 บาทนะคะ บอกเลยว่าต้องรีบมาค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากจัดฟันใสนะคะ ต้องเลือกเทคนิคกับ Clearisma เลยค่ะ